ครับ อันนี้ก็อัปเดต Civic FK นะครับ ที่เคาะไปวันนั้น ตอนนี้ก็ประกอบ ไล่ประกอบอยู่ ประกอบภายในประกอบฝาท้ายไปหมดแล้วกระจกหลังก็ใส่ละ ก็เหลือไล่ประกอบไปที่เก็บงานประกอบไปทีหน่อย ประตู สี่บาน ใส่ไปแล้วอุปกรณ์ก็แผงประตูก็ใส่ไปแล้วอันนี้ กระจกก็ใส่ไปแล้วเหลือ เอาฝาครอบไปทำสี เบาะก็ใส่ไปแล้วอันนี้ก็เหลือ แค่คอนโซลกลาง แล้วก็เดี๋ยวใส่กระจกหน้า แล้วก็ใส่คิ้วรางนี้ เอาเก็บงานนิดหน่อย คือผ้าหลังคาแล้วก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ใส่กันชนท้ายใส่ไฟท้ายใส่สเกิร์ตข้าง กันชนหน้าและกระจกหน้า ล้อแม็กนี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่สีวงเลย ก็เป็นรูปเป็นร่าง อันนี้ตรงนี้ยังประกอบไม่ได้เพราะว่า ไอสปอยเลอร์นี่ยังไม่ได้พ่นสี ส่วนตรงนี้ต้อง อุดรูนี้ก่อนจะได้ใส่ ไอ้ที่เก็บยางอะไร พอดีอุดรู เอาระบายน้ำทิ้ง ก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็อุดรู เอาตัวอุดมาอุด กระจกก็ใส่แล้ว ตอนนี้รถก็สตาร์ทได้แล้วล่ะ อันนี้ชิ้นนี้กระจกชิ้นเล็กยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวใส่ พร้อมกระจกหน้าทีเดียว รถก็สตาร์ทได้แล้ว กระจกตรงนี้ก็ เอาไป ไอสกรีนเลเซอร์อยู่เลเซอร์ยิง ให้เป็นลายเพราะว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นี่ เซอร์เวลารถเลี้ยว อันนี้สายมัน ก็เดินสายไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาเลนมาใส่ก็เสียบปลั๊กก็ ฝาครอบใส่ก็ใช้ได้เลย โอเค แบตหมด ต้องพ่วงถ้าจะสตาร์ทต้องพ่วง ดึงพ่วงลงไปก่อน โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่ ใส่ รูปเป็นร่างกว่านี้อันนี้กระจกบานนี้ไม่เปลี่ยนออกไป อันนี้ผ้าหลังคา มันไม่สวยเลยเนี่ยมันลอยหน่อย เลยเปลี่ยนใหม่ ให้ประตูเก่ามา อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้ว เหลือล้อแม็ก สั่งอยู่ล้อแม็กกับยาง กันสาดก็ใส่แล้ว ภายใน โอเคผ้าหลังคาภายในก็ประกอบมาแล้ว ไฟโชว์ต่างๆก็ลบแล้ว ใช้ เครื่อง OBD2 ลบไปแล้ว เคลียร์โค้ดหมดแล้ว ไปลองละก็จะมีแต่ยังไม่ตั้งศูนย์เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนล้อก่อน แล้วก็ มีเสียงลูกปืนดัง น่าจะเป็นดัง ก่อนหน้า จากการใช้งานเขา โอเคนี่ก็เดี๋ยวจอดรอ ไปจอดรออะไรไว้ รอล้อแม็กกับยางแล้วก็เดี๋ยวเอาไปติดฟิล์ม ขัด สี ขัดสี โอเคเรียบร้อยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ ใช้งานเหมือนเดิม อยู่ที่ ทักษะของ การทำงานนะครับ ถ้าสนใจอยากทำงานเคาะพ่นสีก็ติดต่อได้เลยอู่จอการช่างเพชรบูรณ์หรือจะทำกับ ผมก็ได้ช่างหมูก็รับงานที่โรงซ่อมที่บ้านทำทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่รับงานตอนเย็นวันอาทิตย์ ก็ ทำได้ทุกสภาพนะครับ แต่งานประจำก็จะทำที่จอการช่างนะครับ